พี่น้องบอสแพรวพราวเราก็บอกล่าสุดข่าวลือว่าท้องห้าสัปดาห์ถ้าเป็นเช่นนั้นก็น่าจะเป็นข่าวดีขอบคุณที่ใส่ใจถ้าท้องจะรีบบอกทันทีเลยนะแต่เองเพราะแฟนบอสซันล่ะพี่น้องจ้าและปู่ย่าอยากมีอยู่แล้วพี่น้องเป็นตาหักแต่พี่น้องแล้วบอกว่าขอบคุณเด้อที่ใส่ใจถ้าเราท้องเราสิบอกเด้อถ้ามีก็เป็นข่าวดีหั่นละเพราะว่าแฟนบอสซันกับปู่กับย่าเพิ่นก็อยากมีอยู่แล้วพี่น้องสรุปเพิ่นบ่ทันได้ท้องเด้อพี่น้องเพิ่นบ่ได้ท้องอย่าสิไปหาว่าเพิ่นทั่วทีปทั่วแดนหลายเด้อถ้ามีนะเพิ่นสิบอกเองแฟนคลับแฟนเพลงก็อยากให้มีพุ่นละเนาะพี่น้องคนฮักเขาจะได้เห็นหลานซันน้อยเป็นตาฮักแต่พี่น้องน้องซันน้อยแล้วก็บอสแพรวน้อยเป็นตาฮักแต่พี่น้องน่ารักที่สุดเลยเป็นตาฮักแต่พี่น้องกันท้องคือสิเป็นตาฮักแต่พี่น้องลูกเพิ่นแหมเป็นตาฮักอยู่แล้วเนาะเพิ่นหล่อเพิ่นสวยลูกก็จะเป็นตาฮักน้องซันน้องแพรวน่ารักทั้งสองค่ะน่ารักมากมีเลยค่ะน้องแพรวพราวเก่งสุดๆท้องก็ไม่มีอุปสรรคทำงานได้ปกติหญิงเก่งหัวใจแกร่งแม่นอีหลีพี่น้องแล้วท้องแล้วก็เฮ็ดงานได้ตลอดอีหลียอมรับแล้วเก่งคักอีหลีพี่น้องจ้าจริงหรือเปล่ายินดีด้วยนะคะถ้าท้องก็จะบอกแห่งอันแฟนเพิ่นก็อยากมีอยู่แล้วเนาะพี่น้องจ้าปู่ย่าก็อยากมีหลานอยู่แล้วเนาะอยากเห็นคู่แฝดเด้อจ้าคือสิตาฮักแท้ท่านนี้เพิ่นก็วาจั่งสิล่ะพี่น้องรอฟังข่าวดีเด้อวันที่ยี่สิบมิถุนายนนี้มีลุ้นนำอีกแล้วว่าซั่นมาจัดงานวันเกิดน้องโตเกียวพี่น้องก็ขึ้นบ้านใหม่แต่เห็นป้าแจ๋วว่าน่ารักที่สุดเลยขอให้มีความสุขสักทีเด้อครับขอให้มีความสุขมากๆเด้อบอสแพรวบอสซันดีใจนำจ้าแนวใดมีความสุขเฮ็ดโลดจ้าออกมาถ้ามีอีหลีออกมาคือสิหล่อคักเนาะจ้าพ่อแม่สวยหล่อมากค่ะสิท้องจากคนมันก็เรื่องของเพิ่นดอกบ่ต้องมายุ่งนำเพิ่นดอกว่าซั่นสมัยนี้หมอเขาเก่งจ้าขอแสดงความยินดีด้วยเด้อโอ้ยเพิ่นบ่ทันได้มีพี่น้องจ้าเผื่อสิท้องได้จังใดพี่น้องสั่นพี่น้องเพิ่นท้องถ้าเพิ่นท้องเพิ่นสิบอกเพิ่นบ่ทันได้ท้องเด้อพี่น้องสรุปไม่ได้ท้องพี่แพรวเก่งอยู่แล้วถ้าเป็นเรื่องจริงขอให้ครอบครัวมีแต่ความสุขเจริญรุ่งเรืองเฮงๆปังๆรวยๆเด้อจ้าเพิ่นบ่ได้ท้องพี่น้องสาธุขอให้เป็นจริงเร็วๆเด้อบักหลาอีหลาน้อยอีกเร็วๆไวๆในเมื่อมีผัวเมียกันแล้วถ้าท้องก็เป็นมันก็บ่เป็นหยังดอกถ้าเพิ่นสิแต่งงานกันแล้วเป็นผัวเมียกันแล้วพี่น้องเพราะฉะนั้นมีแต่เสร็จเตียงรอยินดีนำเพิ่นโลดพี่น้องจ้า น่ารักที่สุดเลย อยากเห็นหลานน้อย ให้มีอีหลีนะแม่ว่าสันพี่น้อง จริงหรือเปล่ายินดีด้วยนะคะ เพิ่นบ่ทันได้ท้องพี่น้องจ้า พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย